สบายดีสบายดีครับพี่น้องสบายดีทุกคนก็สวัสดีตอน เย็น หากมาแต่บ้านบ่าวเอื้อพี่น้อง ไปบ้านบ่าวเอื้อก็ไม่ได้ทาอย่างดอกค่ะ ไปกับ พ่อโมแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็มาเพราะว่าบ่าวเอื้อเพิ่น บอกให้ไปกินขนมจีน มาถึงบ้านก็จะมาปลูกดอกไม้ต่อ แต่มาถึงบ้านกะ ว่าสะบกขวงแต่เด้ ที่สอด เอ สายที่สอดเอไฟก็ขาดมันเห็ด จักงัวเห็ดหรือคนเห็ดกันแน่ ผักบุ้งก็เกลี้ยงเลยค่ะ แต่ก็ดีคือกันมันกินผักบุ้งก็ให้มันเกิดขึ้นใหม่ เนี่ย พอดีผักบุ้งมันแตกขึ้นใหม่มันกิน สงสัยจะทำรั้วช็อตขึ้นเพิ่มอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปตัดไม้สังไพรมาเห็ด ประตูข้างหน้า ไม่ได้ไปถามสร้างอยู่ว่าไอ้ เพิ่นมาเฮ็ดประตูเล็กข้างหน้าให้เท่าใด น้ำก็ฮอดบ่ใสซ้ำพี่น้องเอ้ย ต้องไปซื้อไอ้ตัวสีเขียวลงมาใส่เลย หรือว่าเขาว่าให้ใส่สารสมมันจึงใสไว้ ใสเร็วๆ เดี๋ยวสิเข้าไปซื้อดอกไม้เพิ่นมาปลูกก่อน รอบก่อนยังไม่ได้ให้เงินเพิ่นอยู่ สิเข้าไปซื้อต้นอันนี้พี่น้อง ซื้อเพิ่ม เพื่อเอาไปปลูกมุมนั้น ปลูกมุมฝั่งนั้น มื้ออื่นก็สิสั่ง อิฐสั่งปูนมา ต้นมะเขือเทศกำลังเกิดเยอะ เดี๋ยวจะหาคน ตัดหลักหัวให้ก่อนสัตตะข่ายมาอ้อม ไว้งัวเขา สำนี้มันเอาบ่อยู่ ขนาดแนวสอดยังเอาบ่อยู่เพราะมันดื้อ สายสายสอดขาดเบิดแท่นี้ ได้แปลงใหม่เบิดเลย สายสอดงัวน่ะขาดเบิดความดื้อของงัวโพดโพเนาะ ดื้อคักดื้อแน่ดิ ดีแต่ต้นไม้ยังปกติทุกอย่างเพราะว่า ช่วงนี้ต้นไม้แบบว่าหญ้ามันยังมีกินอยู่มันก็สิบ่ไอ้ ดื้อปัดช่วงไอ้ แรงๆหรือหญ้า บ่มีมันสิดื้อต้นนี้มันก็สิกินเบิดต้นไทรกระหลอกไทรเกาหลีต้นอันนี้มันกินเบิดเด้นี่ เหมือนปีที่แล้วมันแบบว่า ฮอดยามหญ้าอึดมันก็สิกินเพราะฉะนั้นต้องพาวเฮ็ด จ้างคนมาตัดหลักหัวให้กัน นี่มาขุดเอาดอกไม้จ้า เป็นป่าเนี่ย ลูกไผ่นี่เหรอ <laughs> อาย ลูกไผ่ล้านพายคือหลายแท้นี่เออป้าขอบใจ ขอบคุณ <laughs> ลูกพุ่นเหรอ ขับมันงามน่ะสูงเถอะเด้อ ถ้าเขียวก็คือกันแหละเนาะ เป็นป่า หาดอกไม้ไปปลูกจ้ะพี่น้องค่ะ เอามาแล้วเราจะเอามาปลูกตรงนี้เยอะมากกระสอบหนึ่ง ให้เพิ่น ไปเอาสองกระสอบ เพิ่นเอานำสามร้อย อ่ะ นี่ กระสอบหนึ่งนะคะใส่รถจักรขึ้นมา ใส่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา เปิดน้ำก่อนจะสิปลูก ปลูกแล้วจะเอาฝุ่นมาลงมืออื่นจะสิไปแก้ฝุ่นนะคะ ต้นมอแมง ผู้สาวต้นมะพร้าวกำลังเขียว ถือหัวเพิ่มกัน ให้บอกปีศาจถือหัวให้ ปีศาจมันสิปกินต้นมะพร้าวขอยงัวก็ได้ งัวเจ้าของไม่ได้เลี้ยงหรอก งัวไผ่ เอาปีศาจอะไรประตูหัวให้อยู่ เดี๋ยวสิเอา แต่หอยงัว มาทางใดวะ ใบกะเพรากำลังเขียวขึ้น สิปลูกเลาะๆนี่แหละจ้ะ ปลูกสามเหลี่ยมนี้น่าจะเหลือเยอะ โอ้ยบ่อึดแต่เวียก ก็อือก็ต้องจัดแจงหินใหม่ทรายใหม่อีกสั่งของมาทำอีก ทำไปเรื่อยๆให้มันสวยน่าอยู่ครับพี่น้องค่ะ มันเป็นไม้ฟอกอากาศ บัดนี้เพิ่นเอาน้ำสามร้อยสองกระสอบรอบก่อนก็ไปเอามากระสอบหนึ่ง กันซื้อมาตามเพจตามยังตามห้างนี่ก็แพงนะคะ ให้ซื้อในบ้านเจ้าของ นี่เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของ ต้นไม้ มันเห็ดลวดขาดเบิดแถวนี้เห็ด กระโดดบุลวดปะ เออที่ซ่อมมาสิใส่สองเส้น มื้ออื่นสิใส่สองเส้นแล้วก็สิขึงเบิด เวลาบ่อยู่เฮือนก็จวดใส่น้ำมาจับน้ำให้มันมีไฟบ่ทอกที่โลดมันสิแก่งใส่งัวนี่ เสร็จประตูหัวใหม่
เก่ามากเลย
อากะว่าบิดบอกว่าเราไปเฮ็ดประตูหัวให้ดูว่ามาเพราะงัวมากินผักเบิดเลย
มาพี่น้า
แต่ผักบกมันไอ้นี่ฮะ
มาพี่น้า
จักและจักงัวไป มันบุเข้ามาเลยลวดขาดจ้ะนี่ เบิดได้ผักบก ผักบกเหลือแต่ตอสร้างให้มันแตก
กินจะไหว
กินเบิด
มาพี่น้าเลย
ก็สิเป็นว่าพี่น้าและบุเข้ามานี่ มันบ่มัน มาติดโซลาร์เซลล์ซะด้วยเหรออิงวาว่า ลวด <laughs> มันเห็ดลวดขาด ไปปลูกต้นไม้ก็ได้พี่น้องจ้ะ ปลูกเป็นแถวรอบบ้าน ปลูกไปเรื่อยๆจะหอดปีหน้าฟ้าใหม่ไก่มันใหญ่มันงาม ใช่ดอกต้นอันนี้งัวบ่กิน เสร็จแล้วปลูกอันนี้เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ รออีกจักเดือนสองเดือนให้มันออกหนาๆก่อนนะคะแล้วมันก็จะสวย ถ้ามันหนาก็ได้กระถางมันก็สีงาม ลาแบบมันต้องงามแน่นอนถ้ามันหนาก็ได้กระถาง พอมันสี พอมันสิอ้อมบ้าน มันสิเขียวอุ่มถุ่มอ้อมบ้านเลยนะคะ มันสิหนามันก็สิงาม ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ บางคนเพิ่นก็ว่าบ่งามเพิ่นคอมเมนต์น่ะบ่งามเพิ่นว่า ดูยังไงก็ไม่สวย แต่ว่ามันก็โอเคนะ มันเป็นไม้ฟอกอากาศพอเรา เดี๋ยวไปหาต้นมะพร้าวมาปลูกด้วย ต้นหมาก ต้นมะพร้าว แล้วก็ต้นหมากพุทต้นพุทราต้นหมากกระทันปลูกไปถ่ายแม่ขึ้นไปเบิ่งอยู่สวรรค์กัน นี่คันมันหนาแบบนี้มันก็สิงาม มันสิขึ้นเต็มสองฝั่ง อันนี้ก็ยังหนาบ่แห้งเลยนี่คันหนาแห้งสุดสิเป็นคือไอ้บ้านอำมาลาเพราะอันนี้เขาใส่ฝุ่นมาแล้วมันงามเนาะคันหนาก็สิเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นสูง คือในเฮือนอำมาลานะกระถางใหญ่นี่เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮานี่รอให้มันหนา อันนี้ฮักก็ได้อายุน่าจะสองเดือน ตอนปลูกก็บ่ได้ปลูกหลายดอกปลูกบางนี่มันเริ่มหนาขึ้นแล้วนี่ลานผักทำไมเธอล้มงัวเตะเหรอนี่ปาปิซากำลังเห็ดหัวพุทราแนมเข้ามาไกลๆก็สิเด่นอยู่เด้พี่น้องแนมเข้ามาจากนอกถนนก็เด่นอยู่เด้ก็สีมันแจ่มๆดีจำใส่สมองเอาไว้เหลืออีกถึงเยอะนี่ส่วนไทรเกาหลีกำลังเขียว ส่วนต้นดอกแก้วก็ใหญ่ละจ้า ต้นดอกแก้ว เป็นอุทุมแล้วค่ะ อันนี้คือบ้าน เดินกว้างบ่อึดแต่บ่อนสิปลูกพี่น้องทำกำลังเฮ็ดประตูรั้วสำรองอยู่จ้าโอ้แน่นดี นี่ตะปิดเปิดง่ายอยู่ดอกเจ้าหัวไม้ไผ่เอา เฮ็ดประตูรั้วสำรองก่อนเพราะว่า เขายังจะได้เฮ็ดคันสะใหม่กันเฮ็ด แล้วเลยผัด เรื่องรถหลุดมาไอ้ ไอ้นี่ผัดสิได้เฮ็ดใหม่อีกนะ รถจกมาเฮ็ดคันสะใหม่เพราะว่าเฮาสิเรียกป่า ก็เฮ็ดทั่วต้องเฮ็ดถาวรอ้อมพุ่น อ้อมหลังสระและอ้อมเฮือนมาพุ่นเลย ตั้งต้นมะพร้าว แต่ว่าก็เฮ็ดตอนนี้ก็หัดเดียวมาเฮ็ดสระก็ต้องได้มาง รอให้ รถเพิ่นมาเฮ็ดคันสระก่อนให้ดิน หลังปีใหม่ก็ได้ครับ ให้ดินมันแข็งก่อนหรือว่า ช่วงเดือน มีนาเดือนกุมภามีนาพุ่น แล้วก็สิอ้อมตะข่ายเลยแบบนี้ เฮ็ดแล้วถาวรแบบนี้ก็ซ้ำสิปลูก อันนี้เฮ็ดแล้วยังสิได้มาอยู่เพราะว่ามันสิเฮ็ดคันสระใหม่เบิดเลย เพราะป่ามันบ่อยู่เวลาน้ำมา เพิ่นอ้วน อ้วนแล้วหน้าไข่ก็ อ้วนแล้วหน้าไข่พี่น้องคะสิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหละจ้าขอบคุณสุขุสุขคนนะคะที่ยังติดตามและยังกดไลค์กดแชร์ ดี จะได้เคลียร์สถานที่ไปเรื่อยๆจะเคลียร์ทรายเคลียร์หินออกปลูกต้นไม้อีกเพราะเขายังสิ พ่อมันปลูกต้นไม้ยังสิแต่งสวนอยู่ มื้ออื่นสิสั่งอิฐสั่งปูนมา เฮ็ดลายใหญ่ก็เกาะแกกเกลือนแล้วพี่น้องไม่ได้ไปใส่ดอกจ้า ไปไปจากเห็ดให้มันแล้ว เดินแคมทางกับเส้นรถแล่นตลอดนะคะ สิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้องจ้าสบายดีเด้อสวัสดีจ้าสบายดี